บอกเราว่าทุกสรรพสิ่ง ทั้งฟ้า ดิน ลม ไฟ มีเหตุให้เกิด มีเหตุให้ดับ และทั้งหมดนี้ ล้วนสัมพันธ์กับกรรมของสรรพสัตว์อย่างลึกซึ้ง วันนี้อาจารย์จะขอหยิบบทที่ สิบ ความพินาศและการเกิดของโลก มาถอดรหัสให้เห็นว่าแท้จริงแล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องเล่าโบราณ แต่คือภาษาธรรมะของจักรวาล ที่พูดถึงหัวใจของการเกิด ดับ และเวียนว่ายของทุกชีวิต ในคัมภีร์กล่าวไว้ว่า โลกทั้งสาม กาม รูป และอรูปภูมิ ล้วนไม่เที่ยง ต้องถึงคราวพินาศด้วยอำนาจแห่งไฟ น้ำ และลมประไลกัล ไฟล้างโลกเจ็ดครั้ง จึงมีน้ำมาล้างโลกหนึ่งครั้ง และเมื่อครบ หกสิบสี่ ครั้ง ลมจึงมาพัดทำลาย โลกแตกดับไปชั้นแล้วชั้นเล่า ตั้งแต่ชั้นสวรรค์จนถึงภูมิแห่งพรหม แต่เหตุแห่งการพินาศนั้นมิได้เริ่มจากไฟ น้ำ หรือลมภายนอก มันเริ่มจากใจของมนุษย์เอง ที่เสื่อมศีล เสื่อมธรรม ลืมคุณแห่งบิดามารดา ลืมครู ลืมความดี และเห็นกันเป็นเพียงสัตว์ ไล่ล่ากันด้วยโลภะ โทสะ และโมหะ ไฟในใจคนจึงกลายเป็นไฟของจักรวาล นี่คือไฟประไลกัลที่แท้จริง ไฟประไลกัลคือเปลวแห่งโทสะ เมื่อความโกรธขยายจากดวงหนึ่งเป็นเจ็ดดวง ใจเราก็ไม่ต่างจากโลกที่ร้อนระอุ ไม่มีกลางคืนแห่งความสงบ น้ำประไลกัลคือคลื่นแห่งตัณหาความอยากที่เริ่มจากเม็ดเล็กเท่าฝุ่น แต่ซัดจนล้นจักรวาล ลมประไลกัลคือกระแสของทิฏฐิ ความเห็นผิดที่พัดถอนรากศรัทธาให้หายไปในชั่วพริบตา ทั้งสามนี้มิได้เป็นเพียงพลังธรรมชาติ แต่คือสามกิเลสใหญ่ที่คอยทำลายโลกภายในของเราอยู่ทุกวัน เมื่อมนุษย์ทั้งหลายทำชั่วจนโลกสั่นสะเทือน ธรรมชาติจึงสะท้อนกลับด้วยไฟ น้ำ และลม แต่ผู้มีปัญญาย่อมเห็นนิมิตนี้ก่อนเสมอ เห็นไฟก่อนจะไหม้ เห็นคลื่นก่อนจะท่วม เห็นลมก่อนจะพัดใจให้หลงทาง พวกเขารีบตั้งมั่นในบุญกุศล เจริญเมตตาภาวนาและรักษาศีล เพราะรู้ว่าไฟไหม้ได้แค่ภายนอก แต่แตะจิตที่สงบไม่ได้ ดังนั้นการรอดพ้นจากวัฏจักรแห่งการล่มสลาย ไม่ได้อยู่ที่หนีไฟ แต่คือการสร้างพรหมโลกในใจที่ไฟแตะไม่ถึง ครั้นเมื่อโลกดับแล้ว ย่อมเกิดใหม่ด้วยพลังของธรรมชาติ ลมทั้งสี่พัดน้ำให้ก่อเป็นฟอง กลายเป็นกะละ อัมพุทะ